การส่งยอดเงินสดใส่ตู้เซฟเพื่อให้พนักงานแผนกบัญชีมาเก็บเงินรายวัน คือวิธีที่ปลอดภัยที่สุดใช่ไหม คงต้องบอกว่าใช่นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อไหร่ที่มีการขายที่เป็นเงินสดนะครับ เราก็จะมีตู้เซฟที่เป็นเซฟ drop ใช่ไหมครับ และจะมีสมุดหนึ่งเล่มที่พนักงานคนไหนที่มียอดเงินสดต้องส่งนะครับ ก็เอาเงินใส่ซอง แล้วก็พร้อมกับรายงานว่ามีเงินสดเท่าไหร่ แล้วก็มาเขียนบนสมุดที่ตู้เซฟ แล้วก็ drop ตัวที่เป็นซองเนี่ยลงไปนะครับ แล้วบัญชีก็จะมาเก็บ โรงแรมไหนที่บัญชีมาตรวจสอบ และมาเก็บเงินทุกวันไม่ค่อยมีปัญหา แต่นึกภาพนะครับว่าหลายโรงแรมที่เป็นโรงแรมเล็กๆนะครับ คนที่เก็บเงินในตู้เซฟ อาจจะเป็นเจ้าของมาเก็บเอง หรือว่าเป็นบัญชีจากสำนักงานใหญ่เข้ามาเป็นคนเก็บเงินนะครับ และประเด็นคืออะไร ประเด็นคือไม่ได้มาทุกวันครับ อาจจะเป็น หนึ่ง สัปดาห์มาครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็น routine แบบนี้ หนึ่ง สัปดาห์มาครั้ง หนึ่ง สัปดาห์มาครั้ง หนึ่ง สัปดาห์มาครั้งนะครับ ถ้ามี timing แบบนี้สิ่งที่จะทำให้เกิดการทุจริตได้คืออะไร ผมไม่ได้บอกว่าเป็นการทุจริตทำให้เงินมันหายไปนะครับ แต่มันได้เกิดอาการที่พนักงานสามารถเอาเงินที่ต้อง drop เนี่ยไปหมุนได้นะครับ เพราะเขารู้ timing อยู่แล้วครับว่าเมื่อไหร่ที่บัญชีจะเข้ามาตรวจสอบ สมมติเราบอกว่าบัญชีเข้ามาทุกวันเสาร์และเป็น routine ตลอดมาทุกวันเสาร์ทุกวันเสาร์ทุกวันเสาร์ เพราะฉะนั้นเขาจะมี lead time ครับอยู่ เจ็ด วัน จากวันเสาร์ถึงวันศุกร์หน้านะครับเพื่อที่วันเสาร์หน้าบัญชีจะมาเก็บ เกิดอะไรขึ้นนะครับ พนักงานทำงานเสร็จแล้วเนี่ยที่ผมเคยเจอนะที่เราจับได้กันคือนะครับ ทำงานเสร็จนะครับมียอดเงินเท่าไหร่ก็เขียนซองนะครับ อาจจะไม่เขียนซองก็ได้นะนะครับ มาเขียนหน้าเขียนหน้าสมุดที่เซฟครับว่าฉันชื่อนี้วันนี้นะครับรอบนี้มียอดเงินต้องส่งเท่าไหร่นะครับ เขียนยอดนะ แต่ว่าซองไม่ drop เพราะอะไรครับ เพราะเขารู้ครับว่าเดี๋ยวบัญชีจะมาเก็บเงินคือวันเสาร์จะมาเปิดเซฟคือวันเสาร์เพราะฉะนั้นวันนี้วันจันทร์มียอดเงินเท่านี้นะครับ แล้วรู้สึกว่าจำเป็นต้องใช้เงิน ก็จะเอาเงินยอดนี้ไปหมุนก่อน แต่เขาจะมีการเขียนนะ เขียนณวันจันทร์นั่นแหละครับว่าเขามีเงินต้องส่ง หนึ่งหมื่น บาทสมมุตินะ แล้วมองว่าอ่ะเดี๋ยวจำเป็นต้องใช้เงินนะ ขอเอาเงินไปหมุนก่อนนะครับ ก็เขียนยอดไว้แต่ซองเงินไม่ drop แล้วทำไงต่อ บัญชีมาวันเสาร์วันศุกร์ก็เขียนซองแล้วก็แอบมา drop ลงไป ครับเพราะว่าในเวลาที่เรา drop ลงในเซฟอ่ะมันไม่มีการระบุนี่ครับว่ามัน drop เมื่อไหร่เวลาไหนถูกไหมครับมันเป็นตู้เซฟเราก็ drop ลงไปเถอะใช่ไหมครับแต่ว่ามีการเขียนว่าเรามีการส่งเงินเมื่อวันจันทร์พอบัญชีมาเช็ควันเสาร์นะครับเงินก็ครบไงซองก็อยู่ครบนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมเจอบ่อยมากลองตรวจสอบดูนะครับถ้าโรงแรมไหนที่เปิดทุกวันผมว่ามันก็จะป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะแต่ถ้าโรงแรมไหนที่ไม่ได้มีการเก็บเงินทุกวันลองดูครับว่ามีการหมุนเงินอยู่ในโรงแรมหรือเปล่านะ